การแถลงรายงานจะเริ่มขึ้นใน3 นาทีแล้วนะคะ ขอเชิญเข้าสู่ด้านในห้องประชุม แล้วก็อย่าลืมถ้าใครมาแล้ว
กรณีอย่างนี้เนี่ย
ถ้าใครมาตอนบ่ายจะได้เอกสารอันนี้นะคะ
สื่อ
เป็นแถลงการเครือข่ายพลเมืองเน็ตอันล่าสุด
ที่เป็นผู้ลง ที่ไม่ความผิดด้วยสิ
เพิ่งออก ประมาณ ปลายเดือนที่แล้ว
เพราะเราไม่ได้เขียนรายงานข่าวว่าผิดใช่ไหมครับ
ถ้ายังไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้ หรือว่าจะเอาไปตอนจะออกไปรีบเอาตอนนี้
ถ้าการรายงานข่าวนี่ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ก็รายงานว่านายก ได้ส่งข้อความนี้ไปอย่างนี้แต่ไม่ได้เอาข้อความมาเปิดเผยทุกคนดู
ไม่ถึงว่า
ประชาสัมพันธ์นิดนึงโลโก้ใหม่ไทยเน็ตทิเซ่นนะคะ
เขาบอกว่านายกได้ไปข่มขืนนางสข ซึ่งเป็นความจริง ที่นี่ที่นี่เป็นความจริงแต่นี่มีความจริงมันถึงจะไหน
ก็ดิฉันชื่อทวีพร คุ้มเมธานะคะ เป็นบรรณาธิการออนไลน์ของเครือข่ายพลเมืองเน็ต แล้วก็เป็นผู้เรียบเรียง รายงานประจำปีฉบับนี้นะคะ การเขียนรายงานเนี่ยมีมา2 ปีแล้ว แล้วก็ พยายามพัฒนามาเรื่อยๆ ปีนี้เราก็พยายามทำให้มันครอบคลุมมากกว่าแค่เรื่องเสรีภาพ มากกว่าแค่เรื่องคดีหรือการปิดเว็บ ให้มันครอบคลุมถึงเรื่อง วัฒนธรรมอินเทอร์เน็ตด้วย ซึ่งรายงานเนี่ย บอกตามตรงว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี เพราะว่ามีอัปเดตมากมายที่ไหลเข้ามาช่วงปลายปี ซึ่งรายงานจะเสร็จสมบูรณ์ประมาณเดือนกุมภาจะพิมพ์ออกมาพันเล่มเดือนกุมภาแต่อย่างไรก็ตามสามารถดาวน์โหลด Copy ได้ทางเว็บไทยเน็ตทิเซ่นค่ะ ก็ประหยัดกระดาษไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ อันนี้หน้าตาปกมีแล้ว แต่รายงานยังเนื้อในยังไม่เสร็จ โอเค ก็ จากการที่เนี่ยไทยเน็ตทิเซ่นเนี่ยมีหลักการ 5 ประการ access participatory commons privacy แล้วก็ expression เราก็พยายามทำรายงานให้มันตรงกับ 5 หลักการนี้ที่สุด แต่ว่าวันนี้เราก็ตัดมาสั้นๆ แค่ 3 หัวข้อ คือ อันนี้ชื่อผู้เรียบเรียง มีผู้ช่วยอีก2 คนนะคะ คุณเทวฤทธิ์มณีฉายกับนพวรรณเตชะเสนีไม่ได้อยู่ในที่นี้ สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็เลยมี3หัวข้อ คือพรบคอม คดีและข้อสังเกตต่อกฎหมาย ซึ่ง ก็ คิดว่าทุกคนจะมีเอกสารตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็จะรวบรวม ข้อมูลที่จะใส่ไว้ในรายงานนี่แหละเกี่ยวกับ คดีทั้งหมด รวมอัปเดต ทั้งหมด แล้วก็นโยบายรัฐในการกำกับอินเทอร์เน็ตข้อวิจารณ์จากพลเมืองเน็ต แล้วก็หัวข้อสุดท้ายคือเลือกตั้งปี 54 ซึ่งพลเมืองเน็ตก็จะวิพากษ์ กกต.ว่าตกลงดูแลกำกับอินเทอร์เน็ตช่วงเลือกตั้งเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็พรรคการเมืองใช้อินเทอร์เน็ตได้ดีจริงหรือไม่ เขตหัวข้อแรกคือเรื่องคดีพรบคอมพิวเตอร์ปี 54 ซึ่งขอบอกว่าเราก็มีข้อจำกัดว่าเรา คดีทั้งหมดที่มานำเสนอปีในวันนี้เนี่ยเป็นคดีที่มีการเคลื่อนไหวทั้งเป็นคดีเดิมที่อาจจะเกิดในปีก่อนหน้านี้แล้วก็คดีใหม่ที่เพิ่งเกิดปีนี้ซึ่งอาจจะมีคดีใหม่อื่นๆอีกแต่ว่ามันคงยากที่เราจะไปหาข้อมูลนั้นได้ค่ะแล้วเราก็เลยหาเท่าที่จะ มีการรายงานในสื่อถูกรายงานในสื่ออาจจะมีมากกว่านี้อีกก็ได้ มีคดีเดิมจากปีที่แล้ว6คดีเกิดขึ้นใหม่ปี54 5คดี ถ้าจะแบ่งแล้วเนี่ย ตอนนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในชั้นจะตัดสินไปแล้วทั้งหมด4คดี ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป จะเห็นว่า มาตราที่ถูกฟ้องมากที่สุดคือมาตรา14เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เนื้อหามาตรา14เนี่ยว่าด้วย การเผยแพร่ข้อมูลปลอมเท็จผิดศีลธรรมอันดีก่อให้เกิดความตื่นตระหนก เป็นภัยต่อความมั่นคงหรือการก่อการร้าย ส่วนมาตรา15ก็คือการที่คุณมีพื้นที่แล้วให้มีคนให้คนอื่นเนี่ยมาเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดตามมาตรา14ย้อนกลับ อันนี้ผิดเล็กน้อยนะคะคือมัน ในช่องในตัวพายสีเขียวเนี่ยจริงๆมันมี ทั้งหมดเนี่ยมันมี11คดีใช่ไหมคะแต่มีคดีหนึ่งคือคดีนปช USA ที่มีทั้งมาตรา14และ15ซึ่งอย่างไรก็ตาม14 15เนี่ยเกี่ยวกับเนื้อหาจะเห็นได้ว่ามีแค่คดีเดียวเท่านั้นของปีนี้เนี่ยที่เป็นคดีอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์แท้หรือเกี่ยวกับเป็นอาชญากรรมทางระบบก็คือคดีของคุณเอกวิทย์ที่แฮ็กทวิตเตอร์นายกซึ่งก็โดนมาตรา7เกี่ยวกับการเข้าถึงระบบที่เขาไม่ควรเข้าถึง เห็นไหมว่าก็คือมีอาชญากรรมที่เป็นทางระบบจริงๆเนี่ยมีแค่คดีเดียวนอกนั้นเกี่ยวกับเนื้อหาทั้งหมดเลย แล้วก็มาดูว่าคดีเหล่านี้คดีพรบคอมพิวเตอร์เหล่านี้มีคดีมีข้อหาอะไรเกี่ยวมาอีกด้วยก็ส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่งเลยเป็นเรื่องมาตรา112ประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ข้อหามาตราอื่นๆเนี่ยรู้สึกว่า3เนี่ย ไอ้3สีแดงเนี่ยจะเป็นหมิ่นประมาท2คดี อีกอันหนึ่งจำไม่ได้แล้ว และส่วนใหญ่ก็เกิดในเครือข่ายสังคมออนไลน์ Facebook เป็นหลักแล้วก็มี Windows Live จะเห็นว่าเครือข่ายสังคมออนไลน์เนี่ยเป็นที่เกิดอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ซะส่วนใหญ่ซึ่งจะบอกได้เลยว่าทั้งหมดเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหา ถ้าเอามาลองดูไทม์ไลน์คดีที่เพิ่งเกิดใหม่ในปีนี้นะคะ จะเห็นว่ามี2คดีหลังที่เกิดสมัยรัฐบาล ยิ่งลักษณ์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่รู้เท่าที่ดิฉันรู้เนี่ยมีอีก3คดี ที่เป็นไปได้ว่ามีพรบคอมพิวเตอร์อยู่ด้วยในช่วงเดือนธันวาคม แต่มันยังไม่ยืนยันคือมันเป็น112ที่เกิดบนอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นไปได้มากว่าเมื่ออัยการสั่งฟ้องหรือตำรวจชั้นสืบสวนจะมีพรบคอมพิวเตอร์มาตรา14เข้ามาด้วยแต่ยังไม่ confirm ก็เลยยังไม่ใส่ในที่นี้ ก็อาจจะพูดได้ว่ามี5คดีด้วยซ้ำแต่ยังไม่ confirm ในช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ในข้อสังเกตต่อคดีของพรบคอมพิวเตอร์ปีนี้นะคะก็ เห็นได้ชัดเลยว่ามาตรา 14 ถูกใช้เป็น หมิ่นพระบรมเดชานุภาพออนไลน์ แล้วที่ น่ากลัวไปกว่านั้นคือปีนี้เนี่ยมี2คดีที่ เป็นระหว่างเป็นการหมิ่นประมาทระหว่างประชาชนกับประชาชนแต่ดันมาใช้พรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 นั่นก็คือคดีของคุณปริยนันท์ล้อมเสริมวัฒนาที่เป็น นักเคลื่อนไหวเรื่องสิทธิของผู้ป่วยที่ผู้ต่อสู้เพื่อให้มีพรบคุ้มครองผู้เสียหายทางการแพทย์ใช่ไหมคะเธอได้เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับ ว่าในต่างประเทศเนี่ยมีการเสียหายจากการรักษาทางการแพทย์อย่างไรบ้างจนมีเครือข่ายแพทย์เนี่ยก็ฟ้องเธอด้วยพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 หาว่าเผยแพร่ข้อมูลปลอมซึ่งที่แย่ก็คือมันโทษหนักกว่าหมิ่นประมาทธรรมดารู้สึกว่าเขาก็จะโดนหมิ่นประมาทด้วยอีกกรณีหนึ่งก็คือคุณสงครามฉิมเฉิดดูในเอกสารนี้ได้นะคะคุณสงครามฉิมเฉิดเนี่ยเป็นสมาชิกสหภาพบริษัทแห่งหนึ่งแล้วเขาก็ได้ส่งอีเมล หาผู้อื่นเพื่อบอกว่ามีปัญหาในองค์กรเขาอย่างไรบ้างซึ่งเกี่ยวข้องกับ นายจ้างในที่สุดนายจ้างก็ใช้พรบคอมพิวเตอร์กับมาตรา 14 เผยแพร่ข้อมูลเท็จข้อมูลปลอมอะไรเนี่ยกับหมิ่นประมาท ฟ้องคุณสงครามตอนหลัง นายจ้างถอนฟ้องหมิ่นประมาทแต่ว่ามาตรา 14 ไม่สามารถถอนฟ้องได้อย่างที่พี่อาร์ตคุณอาทิตย์พูดไปก่อนหน้านี้คือมันเป็นอาญาแผ่นดิน ก็เลยคดีก็ยังอยู่งั้นแล้วก็ต้องไปขึ้นศาลแล้วมันก็โทษหนักกว่าหมิ่นประมาทธรรมดาซะอีกคือปกติเนี่ยถ้าเป็นคดี112คู่กับมาตรา 14 พรบคอมเนี่ย แต่พอในชั้นศาลศาลตัดสินซึ่งเคยมีการตัดสินแบบนี้มาแล้วก็คือ เขาก็จะตัดสินเอาโทษของข้อหาที่สูงกว่าหนักกว่าใช่ไหมคะก็จะเป็น112แต่สิ่งที่น่าห่วงที่ดิฉันมองไว้ก็คือถ้า14คู่หมิ่นประมาท14มันหนักกว่าหมิ่นประมาท ก็ต้องโดนตัดสินตามมาตรา14ใช่ไหม อย่าง ล่าสุดเนี่ยก็เห็นว่ามันมีแนวโน้ม ของการใช้มาตรา 14 แทนหมิ่นประมาทไปเรื่อยๆเช่นกรณีคุณมาริกาบุญมีตระกูลเธอไปตั้งแจ้งข้อหาต่อTwitter account ที่ชื่อว่า Not Malika ซึ่งมันเป็นเรื่องของ parody เรื่องการเสียดสีใช่ไหมคะแต่เธอแทนที่เธอจะใช้หมิ่นประมาทว่ามันก่อให้เกิด มันดูหมิ่นเธอทำให้เกิดเธอเกิดความเสียหายแต่เธอใช้มาตรา 14 พรบคอมพิวเตอร์ว่า เป็นการนำเข้าข้อมูลเท็จหรือปลอม ซึ่งเราเห็นแนวโน้มใช่ไหมคะว่ามันจะใช้ไปเรื่อยๆมันหนักอะแล้วทำไมเราไม่ทำไมคือเครือข่ายพลเมืองเน็ตพยายามเรียกร้องให้เอาเรื่องเนื้อหาจากพรบคอมพิวเตอร์ แล้วถ้ามันเกี่ยวกับเนื้อหาคุณก็ไปใช้กฎหมายที่มีอยู่แล้วใช่ไหมคะทำไมต้องมาใช้พรบคอมพิวเตอร์ในต่างประเทศเนี่ยในประเทศที่เขามีกฎหมายคอมพิวเตอร์ได้มาตรฐานเนี่ยเขาจะไม่เอาเรื่องเนื้อหาไว้ในพรบคอมพิวเตอร์เขา อย่างมากที่สุดที่เกี่ยวกับเนื้อหาก็คือเรื่อง ภาพโป๊เปลือยเด็กแต่ประเทศไทยกลับกลายเป็นว่ามีหมิ่นประมาท คอมพิวเตอร์ เป็นกฎหมายอีกอย่างหนึ่งด้วยแล้วก็โทษไม่เท่ากันอีกมันอะไรกัน หัวข้อต่อไปวิพากษ์นโยบายกระทรวง ICT อย่างล่าสุดที่ รัฐมนตรี ICT มาพูดว่าการกดไลค์การแชร์ก็อาจจะผิดกฎหมายได้การกดไลค์การแชร์กฎหมายหมิ่นซึ่งเครือข่ายพลเมืองเน็ตเนี่ยได้มีแถลงการออกมาก่อนหน้านี้นะคะอย่างแรกเลย basic ที่สุดคือเรากดไลค์เพจหมิ่นแล้วเราผิดเหรอ ถ้าแค่ว่ามัน คือเราย่อมต้องมีการเราย่อมต้องมีอิสระเรามีเสรีในการกดไลค์ใช่ไหมคะเรามีเสรีในการแสดงว่าเราชอบไม่ชอบ เพราะฉะนั้นการกดไลค์เพจหมิ่นย่อมไม่ผิดกฎหมายแน่นอนต่อมาอินเทอร์เน็ตเนี่ย ทุกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ตมันคือการส่งลิงก์การแชร์ลิงก์ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยลิงก์ถ้าสมมติว่ามีการระวังโทษกับการส่งลิงก์ กิจกรรมบนอินเทอร์เน็ตจะเกิดขึ้นได้อย่างไรมันขัดต่อธรรมชาติของอินเทอร์เน็ตขัดต่อการทำกิจกรรมบนอินเทอร์เน็ต อย่างเช่นในประเทศแคนาดาเนี่ยศาลสูงของเขาได้ตัดสินมาแล้วว่า ถ้าคุณไประวังโทษกับการส่งลิงก์เนี่ยมันจะทำให้ กิจกรรมบนอินเทอร์เน็ตไม่สามารถเกิดขึ้นได้แล้วก็ถือเป็นการ ขัดต่อเสรีภาพในการสื่อสารบนอินเทอร์เน็ต แล้วถ้าถามอีกทีว่าถ้าคุณแชร์ลิงก์ เนื้อหาในลิงก์เนี่ยคุณไม่ได้เป็นคนดูแลใช่ไหมคะในเพจหนึ่งแล้วเพจนั้นเนื้อหาก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเนื้อหามันเปลี่ยนไป แล้วกลายเป็นว่าเราต้องมารับผิดชอบเพราะว่าเราแชร์ลิงก์แล้วปรากฏตอนหลังเนื้อหาเปลี่ยนไปมีข้อความหมิ่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่การแชร์ลิงก์ไม่ควรเป็นอาชญากรรมซึ่งแต่ว่ายังเป็นอาชญากรรมอยู่เพราะมันในประเทศไทยเนี่ยถือเป็นอาชญากรรมตามกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งเครือข่ายพลเมืองเน็ตเรียกร้องให้แก้ไข เพราะว่ามันถือเป็น ข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ คราวนี้เรื่องการแชร์ ก็จะต้องบอกว่าถ้าเราเล่นเครือข่ายสังคมออนไลน์ใครเกิดมาเล่นเราไม่เคยแชร์บ้าง คือเครือข่ายสังคมออนไลน์จะเล่นได้มันต้องแชร์เขาสนับสนุนเขากระตุ้นให้คุณแชร์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าคุณไม่แชร์แล้วคุณก็ คือคุณก็คุยกับตัวเองหรอมันก็ไม่ใช่คุณต้องแชร์เพราะฉะนั้นการแชร์แล้ว การแชร์เนี่ยก็คล้ายๆการส่งลิงก์สมมติคุณแชร์กดแชร์เข้าหน้าเพจหนึ่งตอนหลังข้อมูลในเพจนั้นก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้แต่คุณกลับกลายว่าต้องรับผิดชอบกับการแชร์ซึ่งมันไม่ถูกอีกอย่างก็คือ มันมีหลายกิจกรรมมากที่เกิดขึ้นใน Facebook อะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปทำแล้วมันเกิดการแชร์โดยที่เราไม่ได้อนุมัติมาก่อนเราไม่ได้ approve ว่าเฮ้ยเราจะแชร์นี้แต่มันไปแชร์เอง เพราะว่าเขาสนับสนุนให้เราแชร์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปวางกฎกับการแชร์ เราก็จะเล่น Facebook กันไม่ได้มันขัดกับธรรมชาติของการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์ก คราวนี้เป็นเรื่องประเด็นการปิดเว็บ ล่าสุดก็มีการออกมาว่าจะไปซื้ออุปกรณ์ราคาเป็นร้อยล้านเพื่อจะมาปิดเว็บ เนี่ยคือไทยเน็ตทิเซ่เนี่ยมีจุดยืนมานานแล้วว่า ปิดยังไงมันก็ปิดไม่หมดปิดยังไงปิดก็ปิดไม่ได้ ลงทุนเท่าไหร่ก็ไม่คุ้ม แล้วคุณยังจะทำกันอีกหรือ ก็ควรจะตระหนักว่าถึงราคาที่สาธารณะต้องจ่ายอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับความพยายามที่ไม่สามารถสำเร็จได้กับการปิดเว็บนะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ย จะเห็นว่าทุกครั้งที่รัฐมนตรีออกมาให้ข่าวเนี่ยจะบอกว่าขอความร่วมมือ กับผู้ให้บริการนู้นให้ผู้ให้บริการนี้ถามว่าทำไมคุณต้องขอความร่วมมือคุณไม่มีช่องทางที่ถูกกฎหมายเหรอกับการ ปิดเว็บเนี่ยพรบคอมพิวเตอร์ได้เขียนมาแบบกว้างขวางให้มันง่ายกับคุณมากในการปิดเว็บคุณไป แต่ว่าคุณก็ยังใช้วิธีขอความทำไมไม่ยอมใช้วิธีตามกฎหมายซึ่งมีมาให้อยู่แล้ว นี่คือ เรามีพรบคอมพิวเตอร์มาเพื่อการนี้ไม่ใช่หรอเพื่อ ให้รัฐสามารถ สืบหาข้อมูลสืบหาผู้กระทำความผิดหรือว่า มีความสะดวกขึ้นในการ ปิดกั้นเนื้อหา ทางอินเทอร์เน็ตแต่คราวนี้คุณมีกฎหมายมาให้แล้วมีวิธีการที่ถูกกฎหมายมาอยู่แล้วแต่ก็ยังไปใช้วิธีการแบบ informal คือการขอความร่วมมือซึ่งมันแย่อย่างไรมันแย่ตรงที่ว่ากลายเป็นภาระกับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตพวก เว็บบอร์ดพวกเว็บต่างๆเพราะว่า คือเขาก็กลัวว่าเอ้ยถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือแล้วจะเกิดอะไรหรือไม่แล้วในขณะเดียวกันเขาก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้ใช้ที่มาใช้บริการเขาใช่ไหมคะ ผู้ใช้เน็ตเนี่ย จะมาใช้บริการหนึ่งเนี่ยเราก็มาใช้เพราะว่าเรามั่นใจว่าเขาจะสามารถดูแลข้อมูลส่วนบุคคลเราได้แต่ถ้าเขาไม่สามารถดูแลได้หรือเอ๊ะไอ้นี่มันน่าสงสัยมันจะเอาข้อมูลของเราไปให้รัฐผู้ใช้บริการเขาอาจจะไม่ใช้แต่ในขณะเดียวกันรัฐก็พยายามมาใช้วิธีที่ไม่ถูกกฎหมายแบบนี้ แล้วในที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าอย่างองค์กรอย่างพลเมืองเนี่ยต้องการไปขอตรวจสอบการขอข้อมูลของรัฐเนี่ย มันจะถือว่ามันจะใช้พรบข้อมูลข่าวสารไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการขอความร่วมมือเนี่ยมันถือว่าไม่ถูกบันทึกอยู่ในสารระบบของราชการ กลายเป็นว่าเครือข่ายภาคประชาชนก็ไม่สามารถ ขอข้อมูลไม่สามารถตรวจสอบรัฐได้อีกเพราะมันเป็นช่องทางนอกกฎหมายเลยใช้คำนี้เลยซึ่งทำให้ ข้อมูลทำให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ในภาวะเสี่ยง ที่จะข้อมูลจะรั่วไหลหรือว่า จะถูกละเมิดได้ ก็ดูมีความไม่มั่นใจว่าเราจะเล่นอินเทอร์เน็ตด้วยความปลอดภัยหรือไม่ หัวข้อต่อมาคือรัฐเนี่ยได้ลงทุนเงินไปจำนวนมากและความพยายามทั้งเวลาทั้งเงินเพื่อปิดเว็บทางการเมืองปิดเว็บหมิ่น ถามว่า มันมีความเสียหายเกิดขึ้น มากจริงๆหรอถึงต้องลงทุนขนาดนั้น ใน จริงๆในแถลงการเนี่ยจะได้เขียนไว้ว่าพลเมืองเน็ตเห็นอย่างไรกับเว็บที่ถูกปิดคือเราเห็นว่าถ้ามันมี4ระดับคือ1การวิพากษ์วิจารณ์2การดูหมิ่นเป็น hate speech 3เป็นการยุยงให้เกิดการ ทำร้ายร่างกายและ4คือการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่ทำให้เกิดอันตรายเช่นไปโพสต์ว่าดิฉันบ้านอยู่ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์เท่าไหร่ พลเมืองเน็ตมีความเห็นว่าข้อความที่อาจจะต้องถูกปิดเป็นมีความเร่งด่วนที่อาจจะต้องถูกปิดก็คือข้อ4เท่าข้อ4กับข้อ3เท่านั้นข้อ4เนี่ยเป็น มีความสำคัญที่สุดเพราะมันอาจจะทำให้เกิด การทำร้ายร่างกายและทรัพย์สินอย่างจริงจังได้แต่ว่าอย่าง hate speech เนี่ย ทำไมคุณไม่ไปฟ้องร้อง อะไรกันให้เสร็จเราไปไม่ใช่ว่าการปิดเนี่ยไม่ควรเป็นการลงโทษแต่ควรจะเป็นแค่การบรรเทาความเสียหายคือถ้าเกิดมีความเสียหายเกิดขึ้นโอเคปิดเพื่อบรรเทาแต่ไม่ใช่ว่าปิดปิดปิดเพราะว่ามันห้ามอ่านเพราะว่ามันผิดกฎหมายเราต้องปิดมันลงโทษมัน คราวนี้กลับมาที่เดิม ก็คือคราวนี้เราเลยคิดว่าถ้ารัฐจะลงทุนขนาดนี้เนี่ยเอาไป ควรเอาเงินและเวลาความสามารถเนี่ยไปลงทุนกับอะไรที่เกิดผลต่อประชาชนที่ได้เสียได้ที่ถูกได้รับความเสียหายที่เป็นปัจเจกบุคคลดีกว่าไหมเช่น บุคคลที่ถูกเปิดเผยข้อความในอินเทอร์เน็ตข้อมูลส่วนตัวซึ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆจากพวกขบวนการ ลงทัณฑ์ยุทธการลงทัณฑ์ ต่างๆ social sanction ต่างๆหรือว่าการที่มีการฉ้อโกงการถูกแฮ็กในอินเทอร์เน็ตอันนั้นน่าจะเป็น priority มากกว่าสำหรับกระทรวง ICT มากกว่าไหมไม่ใช่ไปไล่ปิดเว็บที่เว็บทางการเมืองเว็บหมิ่นหรือเว็บที่เป็นที่ไม่ได้มีความเสียหายจริงๆแต่เป็นเพียงแค่ว่าคนบางกลุ่มทนไม่ได้ คราวนี้เราก็อยากจะขอชี้แจงเรื่องการขอความร่วมมือของ ICT ไปยัง2ผู้ให้บริการรายใหญ่ที่ เจ้าหน้าที่กระทรวง ICT ออกมาอ้างนะคะคือ YouTube กับ Facebook อย่างแรกเลยเนี่ยต้องอธิบายเรื่องหลักการ Notice and Take Down คือผู้ให้บริการส่วนใหญ่เนี่ย มันเป็นหลักสากลของผู้ให้บริการต่างประเทศส่วนใหญ่นะคะคือ อย่างแรกเราเริ่มจากการเปิดพื้นที่อย่างเสรีให้ผู้ใช้สามารถสร้างคอนเทนต์ได้เองแต่ถ้าเกิดมีข้อความผิดกฎหมายข้อมูลที่ไม่ดีขึ้นมาก็มีการแจ้งมายังผู้ให้บริการเราผู้บริการก็ค่อยเอาออกหรือ take down แต่ที่รัฐบาลไทยทำเนี่ยและที่รัฐบาลไทยกำลังทำก็คือการ notice เช่นการแจ้งไปยังผู้ให้บริการ แต่อย่าง YouTube เนี่ยซึ่งเราได้คุยกับ YouTube มาแล้ว YouTube ก็มีความโปร่งใสมากในการปิดเว็บต่างๆ เขา YouTube เป็นบริการหนึ่งของ Google ซึ่งเขามีมาตรฐานชัดเจนว่าอะไรที่เขาจะปิดอะไรเป็น hate speech อะไร hate speech เขาถึงจะปิดนะสิ่งที่เป็นละเมิดลิขสิทธิ์เขาจะปิด แต่เขาไม่ได้ปิดเพราะมันเป็นเว็บหมิ่นอะไรก็ไม่รู้วิจารณ์แรงไปไม่ hate speech คือไม่ใช่แปลว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่ารัฐบาลไทยขอไปหรือรัฐบาลไทยบีบไปเขาถึงไปปิดแต่เป็นเพราะว่ามันรัฐบาลแจ้งไปแล้วเขาพิจารณาแล้วว่ามันผิดกฎของ YouTube จริงๆเขาถึงปิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่ง ปีที่แล้วปีนี้เนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายนเนี่ยมีการขอไปประมาณ255ครั้ง แล้วก็ปิดไป 90% ของทั้งหมดเป็นวิดีโอใน YouTube โดยอ้างว่าเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ลอง Google ไปที่ Google Translate Transparency Report นะคะ ส่วน Facebook เนี่ย ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าคือพลเมืองเนี่ยก็พยายามเช็คเหมือนกันแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า Facebook ได้ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลไทยจริง Facebook เขาก็ บอกอย่างมากว่ามีการ ติดต่อมาแต่เขายังไม่เคยยืนยันว่าเขาได้ให้ความร่วมมือไปบ้างหรือไม่ คราวนี้เราก็ขอมีข้อเรียกร้องต่อ Facebook ในที่นี้นะคะ ก็คือ ที่ผ่านมาเนี่ย คือ Facebook มันเป็นที่ที่ประชาชนไปแสดงความคิดเห็นทางการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน เราก็อยากให้ Facebook เนี่ยมีความรับผิดชอบต่อผู้ใช้ให้สามารถและมีความโปร่งใสกับผู้ใช้เขาได้ให้ข้อมูลกับรัฐไปเท่าไหร่ รัฐได้ขอให้เขาให้ความร่วมมือไปเท่าไหร่อย่างไรให้เขาชี้แจงให้เปิดเผย ให้เหมือนให้อย่างน้อยเนี่ยได้เท่ากับมาตรฐานของ Google เพราะว่า ถ้าผู้ใช้ไม่มั่นใจเนี่ยคือ เราไปใช้บริการเขาเนี่ยเขาก็ควรจะให้เราตรวจสอบเขาได้ ซึ่งพลเมืองเนี่ยจะเคยเขียนจดหมายแล้วแล้วก็จะเขียนต่อไปว่าอย่างเป็นทางการให้เขาช่วยตอบ หัวข้อต่อไปนะคะเรื่องการเลือกตั้งกับอินเทอร์เน็ตปี54 ถ้าใครตามข่าวก็จะรู้ว่ากกต.เนี่ยวางกฎระเบียบมากมายกับคือก็ไม่เชิงวางกฎระเบียบมากมายกกต.เนี่ยมีกฎหมายของเขาอยู่ว่าผู้ใดโฆษณาที่ให้เป็นคุณให้โทษกับผู้รับสมัครลงเลือกตั้งเนี่ย หลัง6 โมงของวันของเย็นวันก่อนเลือกตั้งเนี่ยผิดกฎหมาย ซึ่ง จากที่สุทธิพลทวีชัยการเลขากกต.พูดเนี่ยเขาได้ตีความว่าการสื่อสารบนอินเทอร์เน็ตของประชาชนทั่วไปบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็ถือเป็นการโฆษณาด้วย คือเขาตีความควบคุมบุคคลไปหมดตกลงเอากลายเป็นว่าประชาชนคุยกัน ในโซเชียลเน็ตเวิร์กอาจจะพูดไปถึงอภิสิทธิ์ก็ อยู่ในข่ายด้วย แต่ในที่สุดก็ไม่มีการตั้งข้อหาใดๆก็ คือเครือข่ายพลเมืองเนี่ยก็เห็นว่าโอเคมันก็ถึงแม้ว่าตอนแรกเขาจะพูดแบบนั้นแต่ในที่สุดมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่ practical ด้วยนะคะก็ถือว่าชื่นชมแล้วกันว่าในที่คือก็ไม่มีการบ้าจี้ทำอะไรแปลกๆแบบนั้น แล้วก็อยากฝากอีกอย่างนึงก็คือลืมใส่ bullet อีก bullet หนึ่งคือกกต.แทนที่จะมัวออกกฎมาควบคุมการสื่อสารของประชาชนควรที่จะ ช่วยเหลือให้ประชาชนได้คุยกันให้เสรีมากกว่าไหมเพื่อการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของประชาชนเพื่อให้เกิดการเข้าไปกาที่คูหาได้ดีที่สุดและยิ่งประชาชนได้คุยกันมากๆได้คุยกันอย่างเสรีโอเคเราก็ไปเลือกตั้ง อาจจะเพื่อให้เกิดตกผลึกว่าประชาชนอยากเลือกอะไรแต่ไม่ใช่ว่า ไปออกกฎให้ประชาชนไม่คุยกันตกลงว่ามันจะช่วยเรื่องประชาธิปไตยหรือไม่ เรื่องต่อไปกับพรรคการเมืองก็ ในมุมมองของพลเมืองเนี่ยนะคะเราเห็นว่าโอเคพรรคการเมืองเนี่ยมองเทียบกันจาก การเลือกตั้งครั้งที่แล้วถือว่า พรรคการเมืองได้ใช้อินเทอร์เน็ตได้เก่งขึ้นมากใช้เครื่องมืออะไรต่างๆได้หลากหลายขึ้นมาก ทำให้แฟนๆเนี่ยสามารถเป็นเพื่อนกับพรรคการเมืองเป็นเพื่อนกับหัวหน้าพรรคเป็นเพื่อนกับคุณยิ่งลักษณ์เป็นเพื่อนกับคุณอภิสิทธิ์แล้วก็รับข่าวสารได้โดยตรงจาก Facebook โดยไม่ต้องผ่านสื่อกระแสหลักประชาชนไม่จำเป็นเราต้องไปนั่งตามข่าววันนี้ยิ่งลักษณ์ไปหาเสียงที่ไหนอภิสิทธิ์ไปหาเสียงที่ไหนแต่เขาสามารถดูตามได้โดยตรงว่า นักการเมืองคนนั้นพูดที่ไหนปราศัยอะไรอ่านสคริปต์กันได้เลยในอินเทอร์เน็ตใน Facebook อย่างไรก็ตามเรายังเห็นว่ามันเป็นการสื่อสารแบบทางเดียวอ่ะ มันเขาใช้อินเทอร์เน็ตใช้แพลตฟอร์มในอินเทอร์เน็ตเพื่อแค่โฆษณาประชาสัมพันธ์ว่าเขาไปทำอะไรเป็นการหาเสียงเหมือนยกเวทีปราศรัยหาเสียงมาอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กมาอยู่ในอินเทอร์เน็ตก็แค่นั้นเอง พลเมืองเน็ตอยากให้การพรรคการเมืองถ้ามีการเลือกตั้งอย่างเงี้ยให้ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อให้เขา เพื่อเข้าถึงประชาชนเข้าให้เขาได้รับรู้ความต้องการของประชาชนเข้าถึงเข้าใจความต้องการของประชาชนมากขึ้นมากกว่าไม่ใช่เป็นเพียงแค่ช่องทางโฆษณาประชาสัมพันธ์ใหม่เข้าถึงโดยตรงเป็นเพื่อนกับนักการเมืองแต่แทนที่เป็นเพื่อนกันไม่ใช่แค่เล่าให้เธอฟังฉันก็ฟังเธอด้วยเหมือนกัน หมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะมีใครมีคำถามไหมคะ เชิญค่ะ
คืออันนี้เป็นประเด็นสงสัยส่วนตัวนะครับ ก็คือว่าตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ปี 50 นี้มันจะมีถ้าผมเข้าใจไม่ผิดจะมี2ส่วน คือเรื่องของ ความผิดที่เจาะ ฐานข้อมูลนะฮะการโจรกรรม แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของการนำข้อมูลเท็จภาพถ่ายเท็จหรืออะไรอย่างเข้าไปในระบบอินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะ มันมีนัยยะสำคัญอะไรหรือเปล่าที่ว่า คดีความที่มันพูดถึงเรื่องของการรักษาความปลอดภัยทางฐานข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีน้อยมาก มันเป็นคดีความแค่คดีเดียวเท่านั้นทั้งที่ว่าpriority ของ ICT เนี่ยควรที่จะ สร้างความปลอดภัยในการใช้อินเทอร์เน็ตมากกว่าการที่มี priority ไปการไล่ล่าหรือว่าการเข้าไปจัดการเนื้อหาครับ อันนี้มีการวิเคราะห์ตรงนี้หรือเปล่าครับ
คือ เข้าใจว่าพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะมันถูกร่างมาเรื่อยๆแล้วมันก็มาผ่าน ตอนรัฐบาลคมช.ใช่ไหมคะสมัยคมช.แล้วก็รู้สึกว่าไอ้ส่วนเนื้อหาเนี่ยมาตรา14จะถูกใส่เข้ามาช่วงท้ายๆ ซึ่งเป็นหลังรัฐประหารก็รู้อยู่แล้วว่ารัฐประหารหลังรัฐประหารเนี่ยมีเว็บหมิ่นมีคดีหมิ่นเพิ่มขึ้นมากจากจุดนี้ ก็ น่าจะรู้คำตอบอยู่ ค่ะ มีคำถามไหมคะพี่ผู้หญิง นับ1 ถึง 3 1 2 3โอเคงั้นขอจบ เซสชั่นนี้ นะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยว รายละเอียดทั้งหมดนะครับรวมถึงการวิเคราะห์ รวมถึงข้อมูลนะครับในประเด็นต่างๆเนี่ย สำหรับตัวรายงานประจำปีนะครับ ก็จะได้จัดพิมพ์ต่อไปนะครับ แล้วก็ คาดว่าภายใน เดือนมกรานะครับจะมีให้ดาวน์โหลดบนเว็บไซต์ของเครือข่ายพลเมืองเน็ตรวมถึงเป็นจัดพิมพ์ออกมาด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ที่คุณทวีพรหรือว่าติดตามรายละเอียดจากเอกสารที่จะจัดพิมพ์ต่อไปได้ครับ ต่อไป